ให้ได้นักเรียน อย่าไปเจียดเขาว่านี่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 อย่างนี้เลยพรึงเหลืองพรึงเรืองเหลืองผึ่งเรืองชมพู เหลืองผึ่งเรืองตนกพระอกตกใจ ของดีนำโชคระบบเทพเทวดาสารเหลืองไปถึงชมพูฟ้าม่วงขึ้นมาในกันคนเทวดามาแล้ว โอ้โห สวยงามเต็มเต็ม คลื่นสั้นที่กูประดิษฐ์ขึ้นมาสะท้อนกับอุปกรณ์ที่กูสร้างขึ้นมาเองโดยระบบชุดสี แอลพระอีดีแล้วก็ อิเล็กทรอนิกส์ มาตริก้าชมพู ฟุตรีปบกรรมเลยลักษณะนี้ จากไอ้คลื่นทางเรดิโอคลื่นเรดิโอ มหามวลสารรารานโรคพระจงพระจันทร์ ศาสนกิจ กิจกรรมเทพเทวดาบวงสรวง หาดูยากเฮ้ยบวงสรวงขอพรไหมเฮ้ย เป็นคนทำไงโอ้โหสวยงามดีป่ะ เกือบไม่ทันแล้วตามเวลา 6:18 น.ของวันที่ 19 วันเสาร์ที่ 19 ธันวาคมปีพุทธศักราชที่ 2563 พระผู้มีพระเจ้าองค์นั้นนี่กูเองอะ เรนโบว์สวิงสวยงามมากโอ้โหเราส่งไปที่เมือง มหาแม่ไม้เมืองมหามนตรามหาเสน่ห์จีดาราม ต้องใช้กล้องมือถืออัด นี่แหละครับ โชคดีของแท้แน่นอน เมามันกับเทวดาอยู่บำเพ็ญเพียร ก็ว่าอยู่อย่างเซียนแล้วก็ไอ้ชิบหายอย่าง ตามกาลเวลาซึ่งกันและกัน ปริ้ง หนุมานชาญสมรระกบีมานอนรุ่มร้อนกายา ก็ว่างคืนมีการตกเบ็ดขุนเรศ เขาว่าไร่เราออกมา ขุนเรศทำให้การขุนเรศ เอาเทพสวัสดีสวัสดีผล ไอ้เป็นผลที่ว่าสวัสดี ไม่ใช่กูเอง เพื่อนอะไรจบสิ้น เป็นวิทยาทาน ผู้ใดที่ทำปรากฏการณ์ต่างๆที่สวยงามในคลื่นเรดิโอไม่ใช่ผีตากพระอ้อม เนี่ยซื้อจะมาแล้วนะ ระหะตำโต สามโยโคร ชีวิตโคบืออะไรกันโอ้ยระวังโอ้ ซุปเปอร์แมนเรนดำเดมรำเท เปิดสวิตช์น้ำได้เลยสวิตช์พี แล้วเดี๋ยวได้เข้าสู่คลิปวิดีโอต่อไป คลิปหนึ่ง3 นาทีพอใหญ่เกิน5 นาทีละ เราจะวางอารัธนาศีลห้า มาถึงไอ้เท้าพิคุณสครุฑ จริงว่าอะไรร่ำรวยรากเลือด